พี่มาริว V7 รักษาสุขภาพด้วยนะพี่ก็กินอาหารให้ตรงเวลา อย่ากินอะไรแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆตลอดนะกินแล้วก็อย่ากินเสร็จแล้วอย่านอนนะ กรดไหลย้อนอ่ะเป็นตลอดเลยดูแลตัวเองด้วย แล้วก็เรื่องแชทอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องไปเครียดหรอกพี่ก็เป็นพี่อย่างเงี้ยใครไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไปเถอะ พี่อาจจะแบบดูเหมือน acting ตลอดเวลาซึ่งมันก็จริง <laughs> แต่พวกเราก็เข้าใจคนที่เข้าใจก็มีเยอะว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนแบบนี้แต่พี่ก็จริงใจแค่อาจจะแสดงออกอีกรูปแบบนึงอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไม่ต้องเครียดเพราะว่าคนที่เข้าใจพี่ก็มีคนที่รักพี่ก็มีเยอะโฟกัสแค่คนที่รักเราก็พอ ก็ โจทย์วีคนี้เพลงเพื่อชีวิตพี่ถนัดอยู่แล้วอ่ะ ก็แต่ว่าก็อย่าชิลเกินนะพอถนัดแล้วแบบไม่ซ้อมอะไรอย่างนี้ว่างแล้วนอนว่างแล้วนอนก็
โอ้ย โอ้ย
ซ้อมบ้างก็ดีพี่ต่อไปนี้ก็อย่าพูดว่าอยากออกอีกนะเดี๋ยวเหลือแค่2
ไม่ถูกต้องนะ
อาทิตย์แล้วพี่ก็ทนไปทนทำสิ่งที่เรารักทนไปเดี๋ยวพี่
เป็นหญิง
พอจบ week final พี่ก็ได้ออกมาเที่ยวละ ไปถึง final ให้ได้ เอาหน้าตาหล่อๆของพี่อ่ะไปโชว์บนเวที final ให้ได้นะ
เพิ่งจะว่ามันพูดดีครับเนี่ย
สู้ๆตั้งใจนะ
เออ